ได้เวลาทำกับข้าวตอนเย็นแล้วค่ะ เย็นนี้ขอเสนอเมนูซี่โครงหมูทอดไร้น้ำมัน ก่อนอื่นก็รีบไปเอาซี่โครงหมูที่เราซื้อไว้ตั้งแต่เช้าไปแช่น้ำก่อนเลยค่ะ เหลือไปเห็นข้างๆมีฟักทองเหลือเอาไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไปต้มด้วยดีกว่า ขอพื้นที่อวดที่คาดผมหน่อยค่ะ พอดีว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ เราก็ต้มฟักทองเอาไว้ก่อนอย่างแรกเลยค่ะ ซี่โครงที่เราแช่น้ำเอาไว้ก็คือไม่ค่อยแข็งแล้วค่ะ เราก็เลยเอามาหั่น เราจะหั่นเป็นท่อนๆตามแนวกระดูกเลยค่ะ จากนั้นก็ไปเตรียมรากผักชีกับกระเทียมค่ะ อันนี้ไม่ได้ไปดูสูตรใครมาเลยค่ะ ผักขมมั่วเอาเลยค่ะทุกคน เอาตามที่ตัวเองคิดว่าน่าจะอร่อยค่ะ ซอสเราก็คิดเอาเองเลยค่ะทุกคน ซอสหอยไปสองช้อน แล้วก็ซอสภูเขาทองอีกสองช้อนค่ะ ตามไปด้วยรสดีอีกครึ่งช้อนด้วยค่ะ จากนั้นก็ใส่รากผักชีที่เราตำเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เราจะใช้มือเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทำกินเอง หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาที จากนั้นก็เริ่มเอาไปทอดในหม้อทอดได้เลยค่ะ แน่นอนว่าหม้อที่เราจะใช้วันนี้ต้องเป็นของซิมพลัสแน่นอนค่ะ ดีไซน์สวยใช้งานก็ง่ายค่ะ ถ้าพังคือไม่ต้องรอซ่อมเลยค่ะทุกคน เขาส่งเครื่องใหม่ให้เลย ปรับอุณหภูมิอยู่ที่ สองร้อย องศา จากนั้นก็ตั้งเวลา สามสิบ นาทีค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็จับน้องพลิกอีกด้านเลย พลิกอีกด้านเสร็จแล้วก็นำน้องไปทอดต่อไปเลยค่ะ ตั้งแต่เราได้หม้อทอดตัวนี้มาเนี่ยเราใช้บ่อยมากค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องเปลืองน้ำมันอีกแล้วด้วยค่ะ ไม่ว่าจะทอดหมูทอดไก่ก็ครบจบในตัวเดียวเลย ระหว่างตอนนี้ผักขมก็มาเคลียร์จานที่ยังไม่ได้ล้างตอนเช้าค่ะ เอามาล้างให้หมดเลยค่ะ หูยซี่โครงที่เราทอดไปตอนนี้คือน่ากินมาก โรยต้นหอมกับใบมะกรูดซอยลงไปก็จะทำให้หน้าตาดูน่ากินขึ้นเยอะเลยค่ะ จะขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมาตำน้ำพริกก่อนค่ะทุกคน น้ำพริกวันนี้ก็ขอเป็นน้ำพริกง่ายๆนะคะทุกคน ขอเป็นน้ำพริกม้งไปก่อนแล้วกัน น้ำพริกม้งก็ตามแบบในคลิปเลยนะคะทุกคน ก็จะใช้เป็นผักชีแล้วก็มะเขือเทศ รสชาติก็จะออกเค็มๆค่ะ เอาไปจิ้มกับเนื้อทอดก็คือเข้ากันสุดๆ มาค่ะทุกคน มากินข้าวตอนเย็นกันค่ะ ไม่สิกินข้าวตอนค่ำกัน